นี้นะคะบุ๊มมีผลิตภัณฑ์มาแนะนําค่ะใครนะคะที่ประสบปัญหาว่าปากดําหรือว่าปากเป็นปุยปากแห้งแบบเซซายเลยเนี่ยขอแนะนําคนนี้ค่ะนี่จ้าดีเซลิปลีปแพร์เซร่มนะคะ บอกเลยว่าเป็นทั้งตัวมาแต่ะคะ่ะแล้วก็ตัวบำรุงในตัวครบจบในหนึ่งเลยค่ะตอนก่อนนอนระหว่างวันนะคะต่อเนื่องกัน3หลอดนะคะปากเนี่ยจะกลับมาอมชุมปูเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าสารสก,กัดของเขาเนี่ยพรีมเมี่ยมมากๆแล้วก็นําเข้ามาจากต่างประเทศด้วยที่สําคัญนะคะได้รับการรับรองนะคะจากสถาบันอ e ีโคเสิร์ซึ่งบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะขอท้าให้ลองค่ะว่าใช้แล้วอะ่ะจะติดใจแน่ๆเลยแอลกอฮอล ค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยเขามีราคาโปรโมชั่นค่ะคือจาก590บาทเหลือ290บาทถูกมากๆนะคะคุณภาพขนาดนี้นะคะเขาว่ามีฉาย,ายาในวงการด้วยว่าเป็นลิปสักปากค่ะเพราะใช้แล้วเนี่ยปากสวยโดยที่ไม่ต้องไปสักปากเลยดีมากราคาก็ดีแถมไม่เจ็บตุยตัางหากด้วยนะคะทุกอย่างเนี่ยว่องไวครบจบก็แค่หยิบขึ้นมาแล้ว,ลวเราก็ทาปาก